สวัสดีครับ วันนี้มีท่าเล่นหัวไหล่แล้วก็หน้าแขนแบบฉบับคนกักตัวโควิดหรือสาย bodyweight เล่นที่บ้านมาฝากเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมพามาเล่นท่าแรกก่อนนะท่าเล่นหน้าแขนนะฮะอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือแหละหนึ่งละกระเป๋าแล้วก็ของที่จะโหลดน้ำหนักลงไปอะไรก็ได้ที่อยู่ในห้องของเราลองไปหาดูนะมาจัดเตรียมอุปกรณ์กัน เอาละฮะเมื่อของพร้อมแล้วเราไปเตรียมตัวยกกันเลยการเล่นท่านี้ก็ไม่มีอะไรยากฮะเมื่อเราโหลดของลงไปได้น้ำหนักที่เหมาะสมแล้วเราก็มาเริ่มยกกันเลยเทคนิคของมันก็คือพยายามเกร็งกล้ามท้องล็อกหลังไว้ล็อกข้อศอกไว้นะฮะข้อศอกเราอ่ะมันจะยกขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่ห้ามเหวี่ยงมันขึ้นมาแบบสวิงนะไม่งั้นจะถือว่าเป็นการโกงไม่นับนะฮะอย่าโกงตัวเองแล้วกันเอาละครับลองดูสิบครั้งสี่เซตโดนๆต่อมาเป็นท่าเล่นหัวไหล่เราจะหาอุปกรณ์เช่นเก้าอี้หรือพื้นที่ต่างระดับที่มีความสูงขึ้นมาระดับหนึ่งเพื่อที่เราจะเอาขาพาดลงไปแล้วก็ทำการวิดพื้นคล้ายๆกับท่าไปพุชอัพเลยการวิดแบบนี้น้ำหนักกับแรงมันจะมาลงที่หัวไหล่เราทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อที่หัวไหล่ได้ดีทำให้ไหล่เรามีการพัฒนาลองดูนะครับเพื่อนๆสิบครั้งสี่เซตโดนๆเลยเทคนิคอีกนิดนึงก็คือตอนขึ้นหายใจออกตอนลงหายใจเข้านะฮะเพื่อนๆมีท่าแถมให้อีกท่าหนึ่งนะทำท่าเตรียมเหมือนท่าวิดพื้นเลยแต่เราจะยกก้นถอยหลังขึ้นมาหน่อยมันจะคล้ายๆกับมุมองศาแหลมนั่นเองแล้วเราก็ทำการวิดลงไปเหมือนเดิมท่านี้ข้อดีของมันก็คือเลือดเราจะไม่ลงหัวเยอะเหมือนสองท่าแรกนะฮะเพื่อนๆทำสิบครั้งสี่เซตค่อยๆทำนะฮะตอนลงหายใจออกตอนขึ้นหายใจเข้าหลักการเดียวกันเลยเกร็งกล้ามท้องไปด้วยนะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่หลังนะฮะสู้ๆครับเพื่อนๆ